ความมืดไม่ใช่อุปสรรค แสงสว่างคือปลายทางของเรา เรามองไม่เห็นด้วยตา แต่เรามองเห็นด้วยความรู้สึก ความสัมผัส ความสว่างตรงนี้ไกลแสนไกล แต่ความสว่างในใจใกล้แค่เอื้อม
ผู้พิการทางสายตาที่นี่ เขาได้รับโอกาสทางการศึกษา และประสบการณ์ชีวิตที่จำเป็นสำหรับพวกเขา พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้ พอได้รับการถ่ายทอดจากผู้มีประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาว บุคคลที่มีความรู้ ความรัก ความเมตตา ความต้องการที่จะให้โอกาสแก่พวกเขาเหล่านี้ กิจกรรมง่ายๆในแต่ละวันของคนที่ตาเป็นปกติทั่วไป กลับไม่ง่ายเลยสำหรับการมองเห็นที่มืดมิด เพราะอาจนำมาซึ่งอันตราย หรือได้รับบาดเจ็บทุกเมื่อ การอยู่ให้ได้ในโลกที่อาศัยการมองเห็นนำทาง จึงเป็นสิ่งที่ครูคนหนึ่ง ต้องช่วยเหลือผู้พิการทางสายตารุ่นสู่รุ่น โดยใช้ประสบการณ์ และหัวอกหัวใจของผู้ไร้แสงสว่างในแววตาแบบเดียวกัน ผู้ที่ส่งมอบความปรารถนาดีนี้แก่ผู้พิการทางสายตาคนอื่น เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่มูลนิธิพิทักษ์ดวงตาจังหวัดลำปาง เขาคนนั้นคือ ครูเล็กขาวหมื่นวัย
พี่เล็กแกเป็นคนที่มีความสามารถหลายๆด้านครับ แกเป็นคน หนึ่งที่ให้คำปรึกษาผมได้เป็นอย่างดี แกให้ความช่วยเหลือผมทุกๆด้าน การใช้ชีวิตผมถ้าเกิดว่ามีอะไรบกพร่องผมก็ปรึกษาแกได้ทุกเรื่อง
เด็กเหล่านี้ไม่ใช่กลุ่มผู้ได้รับโอกาสเพียงกลุ่มเดียว ครูเล็กเองก็ได้รับโอกาสเช่นนี้มาก่อน และประวารณาตนที่จะส่งมอบแสงสว่างแบบเดียวกันนี้ ไปสู่คนอื่นๆ ต่อไป
เห็นคนพิการในชุมชนเนาะเขา ไม่ได้เรียนหนังสืออะคือหมดวัยเรียนแล้วอะ แล้วอยากให้อยากให้โอกาสให้คนอื่นอะ เคยอยากให้คนอื่นมีอาชีพเหมือนกับเราเพราะเราสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วไงเราก็อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ตรงนั้น จะเขาจะได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีคุณค่าทางของสังคมเขาจะได้เป็นคนที่ไม่ ไม่ให้คนอื่นกล่าวหาว่าเป็นภาระของสังคม อย่าดูถูกตัวเองว่าตัวเองไร้ค่า ถึงคุณจะตาบอดทีหลังก็ช่างอะสร้างกำลังใจให้ตัวเองสิครับ เพราะเรายังหายใจได้อยู่ ตราบใดที่เราหายใจได้อยู่แสดงว่าเราก็ยังมีความสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ ขอแค่สังคมให้โอกาส ผมคิดว่าคุณต้องลุกขึ้นสู้เหมือนผม